เรื่องสินค้านะคะ แต่แจ้งเขากำลังเดินทางอยู่นะคะ ก็วันนี้นะคะ เห็นสุเจตเข้ามาแล้วนะคะสุเจตเข้ามาแล้วก็ เอ่อเอาข้อมูลผู้นำขึ้นก่อนนะ เอาข้อมูลก่อนนะ <laughs> เอ่อข้อมูลก่อนนะ A B A A ร้อย B สูง C A A ร้อย B สูงไอ A บวก B ร้อย C สูงดีมากเนาะเออเพราะว่าไอตัวนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าวิธีทำคือหนึ่งปบวกสามกนะคะ วิธีคิดก็คือ A B C D นะการที่จะทำอะไรก็ตามนะคะ โดยเฉพาะธุรกิจ แอมเวย์นี่ มันจำเป็นนะคะจำเป็นมากเลยที่ที่เราต้องมีแนวคิดที่ดี หรือวิธีคิดที่ดี เขาบอกว่า วิธีคิดที่ดีก็คือความแนวคิดที่ดีนี่มันจะทำให้เราทำงานแบบไม่มีปัญหานะคะ ถ้าเราคิดดีนะคะ เออเดี๋ยวนะ วันนี้ เอ็ม ซี นะคะ เอ็ม ซี ก็ยังยังไม่ได้เข้ามาแต่ไม่เป็นไรนะคะ เราเราพร้อมนะคะ ทุกคนพร้อมตรงนี้นะคะ เออสุเจตพร้อมไหมคะเขาแนวคิดที่ดีพร้อมไหมคะ A B C D อะไรสวัสดี
เดี๋ยวใกล้จะถึงที่หมายแล้วครับผมเดี๋ยวขอขอเวลา
เออ อ๋อ กำลังขับรถเหมือนกัน
สักแบบ
โอเค เดี๋ยวทางนั้นเราเอ่อท่านใดที่มีคลิปนะคะ
ครับ
มีรายการ ที่จะเปิดให้ทุกท่านดูนะคะ จะเป็นเอาข้อมูลเกี่ยวกับสปาก่อนก็ได้นะผู้หมวดเจนนี่มีคลิป ก็ส่งคลิปเข้ามาก่อนนะคะอะไรก็กำลังขับรถอยู่นะคะ ไอหมอโอ๊ตก็ได้โอ๊ตดี้นะคะพร้อมไหมหรือขับรถอยู่ตอนนี้ ขอคลิปสวยๆหน่อย เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สปานะคะ เชิญจ้า